อัปเดต 10 อันดับโลกนักแบดมินตันชายเดี่ยว ฉือยู่ฉี มือหนึ่งของโลก คะแนนสะสม 100,118 วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ มือสองของโลก มีคะแนนสะสม 90,000 อันเดรสแอนทอนเซน มือสามของโลก มีคะแนนสะสม 87,693 หลี่ชื่อเฟิง ขยับขึ้นหนึ่งอันดับ มาอยู่ที่มือ 4 ของโลก คะแนนสะสม 81,628 โจนาธานคริสตี้ ขยับขึ้นหนึ่งอันดับ มาอยู่ที่มือ 5 ของโลก คะแนนสะสม 86,614 วิกเตอร์อาเซลเซน ลง 2 อันดับ อยู่ที่มือ 6 ของโลก คะแนนสะสม 83,440 โจเทนเฉิน มือ 7 ของโลก คะแนนสะสม 76,950 โคไดนาโรกะ มือ 8 ของโลก คะแนนสะสม 74,584 อเล็กลาเนีย ขยับขึ้นหนึ่งอันดับ อยู่ที่มือ 9 ของโลก คะแนนสะสม 76,671 ลีซีเจีย ลง 1 อันดับ อยู่ที่มือ 10 ของโลก คะแนนสะสม 69,330